มะเหมี่ยวเป็นไงบ้างเมื่อวานไปเที่ยวบ้านเราสนุกไหม
สนุกมากบ้านเธอดูหรูหราดีเนาะ
งั้นวันหยุดหน้าเปลี่ยนไปเที่ยวบ้านเธอดีไหม
เออจะไปบ้านฉันเหรอ พอดีว่าพ่อกับแม่เราไปต่างประเทศไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน
งั้นรอพ่อแม่เธอมาก่อนก็ได้เนาะ
แม่พรมะเหมี่ยวอยู่ไหม
อ้าวชมพู่มะเหมียวไปทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยลูกเป็นปีแล้วยังไม่ได้กลับมาบ้านเลย
โห เป็นปีเลยเหรอแม่ งั้นปะเดี๋ยวหนูพาไปหามะเหมี่ยว
จอดจอดจอดชมพู่จอดจอดนี่ไงร้านนี่ไง
แม่แน่ใจนะร้านนี้แน่นะ
ใช่ใช่แม่เคยโทรคุยกับมะเหมียวอยู่มะเหมียวบอกว่าร้านสีชมพูเนี่ยชื่อร้านอันนา
ไปแม่ไป
เดี๋ยวลูก มันดูหรูหราไปแม่ไม่กล้าเข้าไปหรอก
มะเหมี่ยวยายแก่คนนั้นเป็นใครมายืนน้ำด้อมมองๆอยู่หน้าร้านน่ะท่าทางดูมีพิรุธจะมาขโมยของหรือเปล่า
น้ำพริก เธอไปบอกเขาสิ อยู่ที่นี่ไม่มีของคนแก่ขายหรอก เธอไปไล่เขาออกไปเลยไป
ยายจะเอาอะไรจ๊ะที่นี่เป็นร้านเครื่องสำอางไม่มีหมากพลูขายหรอกจ้า
ยายจะมาหาลูกสาวน่ะ
ที่นี่ไม่มีลูกสาวยายหรอกแก่แล้วหลงลืมไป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 
อ้าวมะเหมี่ยวเดินตามหาตั้งนาน
อ้าวชมพู่เธอมาได้ยังไง
ฉันก็พาแม่มาหาเธอนั่นแหละ เห็นแม่บอกว่าเธอก็ไม่กลับบ้านเป็นปีแล้ว
ชมพู่เธอพาแม่กลับบ้านไปก่อนนะ
ทำไมเหรอมะเหมี่ยวแม่อุตส่าห์มาหาเธอเลยนะ
ที่นี่เขาไม่ให้ญาติมาหา เธอพาแม่กลับไปก่อน เธอพาแม่กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไปหาที่บ้าน
เออเออก็ได้
เป็นยังไงบ้างชมพู่เห็นมะเหมียวไหม
ป้าป้าเมียกลับไปก่อนเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะตามไปหาที่บ้าน
ทำไมล่ะ
เขาไม่ให้ญาติมาหาเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะโดนไล่ออกปะ
ไปไป
เกือบไปละ